เสียงเข็มนาฬิกาแขวนผนังโบราณในบ้านไม้สองชั้นย่านชานเมืองนนทบุรี เดินติ๊กตอก ติ๊กตอก สม่ำเสมอ สม่ำเสมอราวกับจังหวะหัวใจอันแผ่วเบาของกาลเวลาที่ไหลผ่านชีวิตคุณหญิงสมใจ หญิงม่ายวัยเจ็ดสิบสองปี เจ้าของบ้านหลังนี้กิจวัตรประจำวันของท่านดำเนินไปอย่างเชื่องช้าและเงียบเหงา เกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ นับตั้งแต่คุณหลวง สามีผู้เป็นที่รักจากไปเมื่อสิบปีก่อน โลกทั้งใบของคุณหญิงก็ดูเหมือนจะหดเล็กลงเหลือเพียง เพียงกรอบหน้าต่างบานเก่าที่ท่านมักใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งเหม่อมองออกไปอย่างไร้จุดหมาย เช้าตรู่คุณหญิงสมใจจะตื่นมาหุงหาอาหารเตรียมข้าวของใส่บาตรพระที่เดินผ่านหน้าบ้านทุกวัน กลิ่นข้าวสวยร้อนกับข้าวเรียบง่าย ฝีมือคนแก่หอมกรุ่นชั่วครู่ก่อน อาจางหายไปพร้อมกับความเงียบที่กลับเข้ามาครอบคลุมอีกครั้ง หลังจากนั้นก็เป็นเวลาของโทรทัศน์เครื่องเก่า รายการธรรมะบ้าง ละครรีรันบ้าง สลับกับการนั่งมองต้นโมกที่สามีเคยปลูกไว้ริมเรา ซึ่งบัดนี้เติบใหญ่แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา แต่เงาที่ทับทับลงใจของคุณหญิงนั้น ดูเหมือนจะทั้งลึกและยาวนานกว่าลูกสาวคนเดียว มาลีแต่งงานย้ายไปอยู่ กรุงเทพนานๆครั้งจึงจะกลับมาเยี่ยมพร้อมหลานนาน ความสุขของคุณหญิงส่วนหนึ่งผูกติดอยู่กับหน้าจอสมาร์ทโฟน ราคาประหยัดที่ลูกสาวซื้อให้ท่านใช้ ไลน์ส่งสติกเกอร์สวัสดีตอนเช้า ลายดอกไม้สีสดใส ให้กลุ่มเพื่อนเก่าสมัยเรียน ซึ่งส่วนใหญ่ก็ตอบกลับมาด้วยสติกเกอร์คล้ายๆกัน เป็นการทักทายตามประสาคนสูงวัยที่ไม่ต้องการอะไรซับซ้อน Facebook คืออีกช่องทางที่คุณหญิงใช้เปิดดูรูปหลานตัวเล็ก ที่มาลีมักจะโพสต์อวดความน่ารักน่าชัง ท่านไม่ค่อยโพสต์อะไรเองนัก อย่างมากก็แค่กดไลค์หรือคอมเมนต์สั้นๆว่า น่ารักจังหลานย่า ความสุขเล็กน้อยๆเหล่านี้ พอให้หัวใจแห้งแห้งและได้ชุ่มชื่นขึ้นบ้าง แต่ก็เป็นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเย็นวันหนึ่ง ขณะที่คุณหญิงสมใจกำลังนั่งดูรายการประกวดร้องเพลง ลูกทุ่งลูกทุ่งลูกเทียนแพลทิน เสียงแจ้งเตือนจาก Facebook ก็ดังขึ้น ท่านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูด้วยความงุนงงเล็กน้อย เพราะปกติไม่ค่อยมีใครทักมาส่วนตัวนัก หน้าจอแสดงขอเป็นเพื่อนจากบัญชีชื่อที่เดชวงศา รูปโปรไฟล์เป็นชายสูงวัย หน้าตาภูมิฐานดูใจดี สวมเสื้อเชิ้ตสีอ่อนเรียบร้อย มีข้อความสั้นแนบมาด้วยว่า สวัสดีครับคุณสมใจ ผมเห็นรูปที่คุณไปทำบุญที่วัดแถวนี้แล้วรู้สึกศรัทธามากครับ ไม่ทราบว่าพอจะขอเป็นเพื่อนด้วยได้ไหมครับ คุณหญิงสมใจขมวดคิ้วเล็กน้อย ท่านจำไม่ได้ว่าเคยโพสต์รูปไปทำบุญที่วัดไหนเมื่อไหร่ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามาลี่เป็นคนโพสต์แล้ว แทกทานความลังเลเกิดขึ้นในใจจะรับดีไหมนะ คนไม่รู้จักกัน แต่แล้วความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามา ก็แค่เพื่อนใน Facebook คงไม่เสียหายอะไร อย่างน้อยก็อาจจะมีคนคุยด้วย แก้เหงาบ้าง ความเหงาที่เกากินใจมานานทำให้ท่านตัดสินใจกดปุ่มยืนยัน และพิมพ์ตอบกลับไปสั้นๆว่า สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ โดยหารู้ไม่ว่าการกดปุ่มครั้งนั้น คือการเปิดประตูต้อนรับพายุลูกใหญ่ที่กำลังจะพัดเข้ามาในชีวิตอันสงบเงียบของท่าน วันรุ่งขึ้นคุณธีเดชส่งข้อความมาทักทายแต่เช้า อรุณสวัสดิ์ครับ คุณสมใจ วันนี้อากาศดีนะครับ คุณหญิงสมใจอ่าน แล้วก็ยิ้มบางกลามไปตอบกลับมารยาทการสนทนาเริ่มต้นอย่างเรียบง่าย คุณธีรเดชเป็นคนช่างคุย เขาถามไถ่เรื่องทั่วไป สารทุกข์สุขดิบชวนคุยเรื่องดินฟ้าอากาศ เรื่องวัดวาอาราม ที่คุณหญิงเคยไปทำบุญ เขาดูมีความรู้และพูดจาสุภาพน่าฟังเสมอทุกวัน ข้อความจากคุณธีรเดชจะปรากฏขึ้นบนหน้าจอโทรศัพท์ของคุณหญิงสมใจ อย่างสม่ำเสมอ เขาชมว่าคุณหญิงเป็นคนใจบุญ มีเมตตา ช่างพูดช่างคุย ทั้งที่ในความเป็นจริง ท่านเป็นคนค่อนข้างเงียบ คำชมเล็กๆน้อยเหล่านี้ค่อยซึมซับเข้าไปในหัวใจ ที่โหยหาการยอมรับของคุณหญิงท่านเริ่มรู้สึกดี รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ไร้ค่าอย่างที่เคยคิดคนเดียว เงียบในบ้านหลังนี้อีกต่อไป ท่านเริ่มเล่าเรื่องราวในชีวิตเรื่องเก่าสมัยสาว เรื่องคุณหลวง เรื่องลูกหลานให้เขาฟังคุณธีเดชเป็นผู้ฟังที่ดีเสมอ เขาแสดงความเห็นอกเห็นใจ และเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังบ้างว่าเขาเป็นพ่อม่ายเหมือนกันภรรยาเสียชีวิตไปหลายปีแล้วทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆน้อย แต่ช่วงนี้ก็มีปัญหาติดขัดอยู่บ้าง บทสนทนาผ่านตัวอักษรดำเนินไปอย่างราบรื่นนานหลายสัปดาห์ คุณหญิงสมใจรู้สึกเหมือนได้พบเพื่อนใหม่ที่เข้าใจและใส่ใจท่านอย่างแท้จริง ความเหงาที่เคยมีค่อยใจจางหายไป ท่านตั้งตารอข้อความจากคุณธีรเดชในทุกๆวัน บางครั้งก็เผลอยิ้มออกมาคนเดียว เมื่อนึกถึงบทสนทนาสนุกที่คุยกันแล้ว วันหนึ่งคุณธีรเดชก็ส่งข้อความมาด้วย น้ำเสียงที่ดูกระวนกระวายเล็กน้อย คุณสมใจครับผม มีเรื่องรบกวนหน่อยได้ไหมครับ พอดีโทรศัพท์ผมมันมีปัญหาเติมเงินไม่ได้เลย ติดต่องานสำคัญไม่ได้จริงครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไป ผมขอยืมเงินสักห้าร้อยบาทได้ไหมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดการได้แล้ว จะรีบคืนให้ทันทีเลยครับ คุณหญิงสมใจอ่านข้อความนั้นซ้ำไปซ้ำมา ความรู้สึกสงสารและอยากช่วยเหลือตีตื่นขึ้นมาในใจ เงินห้าร้อยบาทก็ไม่ได้มากมายอะไรนัก อีกอย่างเขาก็ดูเดือดร้อนจริงๆ ได้สิคะ คุณทีเดช เดี๋ยวฉันออกไปโอนให้ที่ตู้หน้าปากซอยนะคะ เฮ้ท่านพิมพ์ตอบกลับไป แล้วรีบเปลี่ยนเสื้อผ้า คว้ากระเป๋าสตางค์เดินออกจากบ้าน ความรู้สึกอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ มันท่วมท้นจนไม่ได้ฉุกคิดอะไรเลย เมื่อได้รับเงินคุณธีเดชส่งข้อความขอบคุณมามากมายพร้อมกับสติกเกอร์รูปยกมือไหว้หลายอัน ขอบคุณคุณสมใจมากจริงๆครับ คุณใจดีกับผมมาก ถ้าไม่ได้คุณผมแย่แน่ๆเลยครับ คุณหญิงสมใจอ่านแล้วก็รู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นไม่นานคำขอความช่วยเหลือจากคุณธีรเดชก็เริ่มมีมาอีกเรื่อยๆ ครั้งละเล็กละน้อยบ้างจำนวนมากขึ้นบ้าง เหตุผลก็แตกต่างกันไปรถเสียต้องเข้าอู่ด่วนเลยครับ คุณสมใจขาดเงินอีกนิดหน่อย แย่ พอดีต้องหมุนเงินให้ลูกน้องก่อนครับ สิ้นเดือนจะรีบคืน หรือบางครั้งก็เป็นเรื่องญาติผู้ใหญ่ไม่สบายกระทันหัน ต้องใช้เงินด่วนมากครับ ทุกครั้งที่คุณธีรเดชขอความช่วยเหลือ เขาจะมีเรื่องราวที่น่าเห็นใจ มีเหตุผลที่ฟังดูสมจริง และมักจะส่งรูปภาพประกอบมาให้ดูเสมอ เช่น รูปใบแจ้งหนี้ค่าซ่อมรถ ซึ่งคุณหญิงก็ดูไม่เป็น หรือรูปคล้ายใบรับรองแพทย์ที่อ่านรายละเอียดไม่ออก เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ และที่สำคัญที่สุดคือเขามักจะย้ำเสมอว่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะรีบคืนให้นะครับ คุณสมใจไม่ต้องห่วง คุณหญิงสมใจซึ่งโดยพื้นฐานเป็นคนใจอ่อนขี้สงสาร และเชื่อคนง่ายอยู่แล้ว ประกอบกับความรู้สึกผูกพันที่เริ่มก่อตัวขึ้นกับคุณทีเดชทำให้ท่านไม่เคยปฏิเสธคำขอเหล่านั้นเลยสักครั้ง ท่านยอมเดินไปธนาคารหรือตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อโอนเงินให้เขาเสมอ แม้บางครั้งจะต้องถอนเงินเก็บก้อนเล็กก้อนน้อยที่สะสมมาทั้งชีวิตออกมาก็ตามที ความสัมพันธ์ทางตัวอักษรยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นคุณทีเดชเริ่มใช้คำพูดที่หวานซึ้งขึ้น เรียกคุณหญิงว่า คุณสมใจที่รักบ้าง นางฟ้าของผมบ้าง เขาบอกว่าคุณหญิงคือแสงสว่างในชีวิตของเขา คือคนที่เข้าใจเขาที่สุดในโลก คำพูดเหล่านี้เหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจที่แห้งผากของคุณหญิง ท่านรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นสาวอีกครั้ง หัวใจพองโตและมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมานาน แต่ในขณะเดียวกันความกังวลก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเงียบๆจำนวนเงินที่โอนไปให้คุณทีลเดชมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนท่านเองก็จำไม่ได้แล้วว่าเป็นเท่าไหร่กันแน่ ท่านเริ่มมีพฤติกรรมหลบลอบซ่อนๆ เวลาคุยโทรศัพท์หรือแชทกับคุณทีนเดชก็จะแอบเข้าไปคุยในห้องนอน ไม่กล้าให้มาลีเห็นหรือรู้เรื่องกลัวลูกสาวจะตำหนิหรือเป็นห่วงจนเกินไป บางครั้งที่คุณหญิงไปถอนเงินที่ธนาคารสาขาเล็กใกล้ในตลาดใกล้บ้าน พนักงานสาวที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีก็เริ่มทักถามด้วยความเป็นห่วง คุณป้าสมใจมาถอนเงินบ่อยจังเลยนะคะ ช่วงนี้มีอะไรหรือเปล่าคะ ให้หนูช่วยดูอะไรให้ คุณหญิงได้แต่ยิ้มเห็นนะ แล้วตอบปัดไปว่า เอาไปทำบุญจ้ะหนู หรือพอดีมีเรื่องต้องใช้เงินนิดหน่อย แต่ในใจนั้นร้อนรนเหมือนมีไฟสุม ยิ่งพนักงานถามท่านก็ยิ่งรู้สึกผิดและกังวลมากขึ้น วันหยุดสุดสัปดาห์หนึ่ง มาลีพาลูกมาเยี่ยมคุณหญิงที่บ้านตามปกติ เธอมองเห็นความผิดปกติบางอย่างในตัวแม่ แม่ดูเหม่อลอยไม่สดชื่นเหมือนเคย บางครั้งก็ดูกระสับกระส่ายเหมือนมีเรื่องไม่สบายใจ พอมาลีชวนคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ แม่ก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง เวลาถามถึงเรื่องเงินทองหรือค่าใช้จ่าย แม่ก็จะตอบอ้ำมั่มอึ้ง เปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่นเสียดีตกเย็น ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งดูโทรทัศน์กันอยู่ ก็มีข่าวสั้นๆเตือนภัยเรื่องแก๊งหลอกรักออนไลน์ ที่กำลังระบาด โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้สูงอายุ มาลีฟัง แล้วก็ใจหายวาบ หันไปมองหน้าแม่ เห็นแม่มีสีหน้าตกใจเล็กน้อย ก่อนจะรีบปรับเป็นปกติ แต่สายตาที่หลบเลี่ยงของแม่นั้นไม่ได้รอดพ้นการสังเกตของมาลีไปได้ แม่คะ ไอ้คุณทีเดชที่แม่พูดถึงนะ เขาเป็นใครหรอคะ มาลีตัดสินใจเอ่ยถามขึ้นเบาๆ ขณะที่ช่วยแม่ล้างจานในครัวหลังอาหารเย็น คุณหญิงสมใจสะดุ้งเล็กน้อย มือที่กำลังล้างจานชะงักไปครู่หนึ่ง โอ้ก็ ก็ เพื่อนใน เฟซบุ๊ก นะลูก ไม่มีอะไรหรอก ท่านตอบเสียงอ่อย พยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเขาทำอะไร อยู่ที่ไหนคะ แม่ หนูเห็นแม่คุยกับเขาบ่อยๆ มาลีซักต่อด้วยความห่วงใย ก็เขาทำธุรกิจนะลูก อยู่ต่างจังหวัดมั้ง แม่ก็ไม่ค่อยได้ถามรายละเอียดอะไรมากหรอก คุยกันเล่นๆแก้เหงาไปอย่างนั้นแหละ คุณหญิงพยายามบ่ายเบี่ยง ไม่อยากให้ลูกสาวรู้ความจริง มาลีไม่เชื่อคำพูดของแม่ทั้งหมด สัญชาตญาณของลูกบอกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล คืนนั้นหลังจากส่งแม่เขานอนแล้ว มาลีแอบเอาชื่อธีรเดชวงศาที่แม่เคยหลุดปากพูดถึง ไปลองค้นหาใน Google และ Facebook เธอพบโปรไฟล์ที่ตรงกับรูปที่คุณหญิงเคยเปิดให้ดูผ่านนาย แต่ข้อมูลในโปรไฟล์นั้นน้อยมาก มีเพื่อนไม่กี่คนโพสต์ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องทั่วไป ไม่ได้บ่งบอกตัวตนอะไรชัดเจนนัก บางรูปก็ดูเหมือนไปเอามาจากอินเทอร์เน็ต ยิ่งค้นมาลีก็ยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ ความกังวลเกี่ยวกับแม่ทวีความรุนแรงขึ้นในใจของเธอหลายวันต่อมา หลังจากมาลีกลับกรุงเทพไปแล้ว คุณธีรเดชก็ติดต่อคุณหญิงสมใจมาด้วยน้ำเสียงที่ร้อนรนและตื่นเต้นกว่าปกติ คุณสมใจครับผม มีข่าวดีจะบอก ธุรกิจที่ผมลงทุนไว้กำลังจะประสบความสำเร็จแล้วครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นจริงๆ ผมต้องการเงินก้อนสุดท้ายอีกแค่ห้าหมื่นบาทเท่านั้น เพื่อปิดดีลนี้ ถ้าสำเร็จเมื่อไหร่ ผมจะรีบเคลียร์หนี้สินทุกอย่าง แล้วจะรีบเดินทางไปหาคุณสมใจทันทีเลยนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันเสียที คุณหญิงสมใจฟังแล้วก็ใจเต้นแรง ความหวังที่จะได้พบหน้าคุณธีเดชจริงๆทำให้ท่านรู้สึกตื่นเต้น แต่จำนวนเงินห้าหมื่นบาทนั้นไม่ใช่จำนวนน้อยใช่เลยสำหรับคนแก่อย่างท่าน เงินเก็บก้อน